โอ้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ จัดแต่งนะคะ สวนหย่อมสวยงามเลยนะคะ คราวนี้เนาะ ดอกไม้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ โอ้ มาปลูก นี่ค่ะ มาปลูก
บ่บอกครับ
บ่บอก
บ่บอกคู่ต่อสู้เด้
นะ เขาบ่บอกคู่ต่อสู้
เออ สิว่าบอกคู่ต่อสู้เด้
เอา
โอ้ เจาะหลุมตัวภาษา
ไปเบิ่ง สีหนุมันไปซอกเบิ่งอีหยัง
นี่
เพิ่นไปซอกเบิ่งเครื่องบวชเพิ่น
โอ้ เขาเจ้าคือสิบ่ลักบาตรไปดอกมั้ง คือสิบ่ได้บิณฑบาตไปดอก
ลักไปหยัง
เออ มันสิลัก มันก็สิบ่ลักไปบิณฑบาต
สิไปบินเองบ่
เอามานั่ง เอามานั่งก็สิสาธิตซุ่ม
ให้ข่อยนั่งบ่
เออ เออ ให้แล้ว
ไป
เจาะหลุมเลยภาษา
หืม
เจาะหลุม
เจาะหลุมปลูกต้นไม้ โอ้ อันนายแบบบ่นี่ คืออยู่บ่น้อบาดนี่เนาะ โอ้ย นายแบบบาดนี้ โอ้ย
จับให้โค้งๆ เด้อ จับให้มันเป็นได้
โอ้ย นี่ก็ได้เนี่ย
ฮะ
นี่ก็ได้เนี่ย
นั่งย่อ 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 ต้องเอาเก้าอี้มัน
บ่ สูงๆ ไว้จังซี่แหละเนาะ คือ
ฮะ
ที่เหลือมันก็สิโค้งมาสิ
นี่บ่ อ๋อ มันสิโค้งสองข้างเนาะ
เออ อีกข้างหนึงก็ปลูกไว้อยู่นี่หลุมหนึง
เออ มันก็สิโค้งมาจอดกัน
เป็นรูปหัวใจบ่
ไปเฮิงไปเฮิงไปมันก็สิเป็นหนาขึ้นหนาขึ้นนั่นแหละ
เป็นซุ้ม
เป็นซุ้มแบบนี้ค่ะทุกคน
ให้
มันจะมีจอดกันตรงนี้นะ
เปลืองเหล็กเปลืองปูนอีกแล้ว ไปซื้อเสาปูนมา เสาละกี่บาทเอง
ฮะ
เสาปูน
เสา หาเสาปูนบ่
เอาใส่เสาปูนเหล็กพาดเง้าเลย
บ่
เหล็กพาดเง้าแล้วก็ให้มาดัดโค้งมัดใส่เหล็ก มัดใส่เหล็กไว้
แต่ว่าเหล็กเส้นโค้งมันจะงามเส้นน้อย
ๆ เออ ก็เหล็กเส้นเหล็กกล้องหกหุนก็ได้ นิ้วหนึ่งก็ได้
เออ เหล็กเส้น บ่ต้องใส่เสาปูน เหล็กเส้นโค้งแวบแวบเอาเลย โค้งเอาเลย เหล็กเส้นก็แข็ง
นั่นบ่
มาแล้ว
โค้งเบิ่งเลยเด้
มาแล้ว
หาบอกเลยเจ้า
ถ้าบอกตัวโค้งเอาแล้วก็
บ่ เจ้าจะคิดว่าแฮงต้นไม้มันสิบ่ดันเหล็กเจ้าล้มเด้อ
มันบ่แม่น ถ้าก็สานแบบนี้
อ๋อ เดี๋ยวเหล็กนะสอง
เอาสาน
ไอ้ประมาณไหน 2 นิ้วก็ได้
เออ
ดัดคือจังตัวหนังสือเขาน่ะ
ถ้าเหล็กอะไรมันจะฮ้อนได้
ใส่
ตรงๆ ได้ไหมพ่อน่ะ
บ่ฮ้อน
สานสามเส้น
ตรงๆ ได้ไหม ฮะ คือตั้งเสาไว้แล้วก็ยิงยาวเลย
ตกหลุมได้นี่
อ๋อ ยิงยาวแล้วค่อยมาโค้งอันนี้เอา
โอ้ โอ้
เหล็ก 6 เมตรนะ แล้วอยากอ้อมลงแบบโค้ง
เฮ็ดคือเสาหัวเจ้าน่ะ ตั้งไว้ตามระยะ แล้วก็เหล็ก
เหล็กโค้ง
แล่นยาวเลย
ประหยัดเหล็ก
สองฝั่งนี่แล่นยาวเลย
อ๋อ คือเอาเบิดแล้วกันนะ
เสาก็ประมาณสักห้าหกเสานี่ก็ได้
เฮ็ดมาเลย โอ้ ตกใจเลย โอ้
ไอ้เส้นนี้มาพาดไป
เต็มหน้าจอเลยสิ เต็มหน้าจอเลย
หน้าบานที่อาทิตย์เลย
เออ ดอกอันนี้งามเนาะ ดอกเฟื่องฟ้านะมันดก
มันต้องอันนั้น เท่ากับผู้ดีผู้เดียวเท่าอัน
มันต้องเป็นตะข่ายนั่นแหละเนาะ
เฟื่องฟ้าเป็นสุ่มผู้ดีเท่าเขาสิหาผู้สาวแต่งงานผู้ดี
ออกแบบแล้ว ออกแบบอีกแล้ว ป้าดาออกแบบ
อ้าว
ข้อยสิได้เมียบัดนี้ล่ะ
ออกแบบ
เออ อีกปีนึง
เออ
ข้อยสิได้เมียย้อนซุ้มประตูเฟื่องฟ้านี่แหละ
เออ
ปีนึงแน่นอน
นี่ลุงทำแบบนี้เหมือน
มี
ประมาณนี้นะคะ
แน่ บางอันนั้นก็อยากได้เด้บาดนี่หั่น
โอ้ย มันบวชบ่สึก
บางมืดอื้อคืออยู่หั่นก็อยากได้นำเขาเด้หั่น
ลูกชายเจ้ามันบวชบ่ ไปให้ยังเฮ้ย
จ้างไปซอกเบิ่งกองบวชอีหยัง
เข้านาคแล้วใจจดใจจ่อจะเข้าวัดอย่างเดียวเลย
บ่
แถวสายไฟกระลูกหมูไว้ก่อนนะ ก่อนจะดึงมานี่
เบิ่งนิสัยมัน เบิ่งนิสัยมัน
เพิ่นถามหาอนุสิทธิ์อยู่ว่าซั่น
ฮะ
เพิ่นถามหาอนุสิทธิ์อยู่
ไปหยัง
เพิ่นสิให้ไปบวชติ
จะไปบวช
ไปบวชใหม่เด้อเพิ่นว่า
<laughs> เจ้าบ่ต้องหัว <laughs> ฝน
เสียบ่าย 2 หมดแล้ว
ฮะ
ของผมบ่าย 2 วันที่ 8
อ๋อ บ่าย 2 วันที่ 8
ช่วงเช้าแล้วปิดนิมนต์
ผู้ใด
พระ
เอามาซ้ำเพิ่นเหลว เฮาก็ปรุงก่อน 9 นาฬิกา
เอา กับว่าเพิ่นว่าอยากให้เพิ่นมาโกนผมใหม่น่ะแหม
เอา
แต่ว่าเพิ่นถามอยู่ได้ว่า
พิธีตัด
เพิ่นว่าจะเพิ่นว่าสิมีนเจริญพระพุทธมนต์
ตัดผม เฮาก็ตัด
เพิ่นติดนิมนต์
ขอขมา ให้มันขอขมานะ ให้พราหมณ์มา พราหมณ์มันพิธีขอขมา ผู้นั้นผู้หลักผู้ใหญ่ ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในพื้นที่
สรุปแล้วพราหมณ์สิมาตอนเช้าของตอนแลง ที่เขาผ้าบายศรีผูกแขน
ทั้งเช้า เช้ามาให้พราหมณ์ขอขมา ก็เรียกว่าไอ้พ่อจำ พ่อจำ
เพิ่นจะเฮ็ดซุ้ม เพิ่นว่าเฮ็ดซุ้มเฟื่องฟ้า เมื่อกี้เพิ่นให้ชิดเฮ็ดยืนเป็นแบบอยู่นี่ สวนหย่อม สวยงามแล้วนะ ต้นไม้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ชื่อโรม ฉี่กับฉี่เนี่ย FC ลืมหมวกหรือเปล่า
หลังจาก
หมวกไทยบ้านนอก หมวกพี่บันค่ะ
หลังจากนะคะ เราก็ไปมอบนาคมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาถึงวังปู่นะคะ เพื่อนก็ โอ้ จัดสวนหย่อมนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ สวยแล้วบาดทีนี้นะ เอาต้นไม้ออกมันก็ไม่รกเนาะ มันก็โล่งนะ ก็สบายนะ อ้าว มินน้อยมาแล้วบ่ ไปซื้ออะไรขึ้นมาไวแท้ โอ้ มันจะเอาซื้อเสาปูนมาตั้งเรียงๆ แล้วก็จะทำเป็นซุ้ม ที่จะให้มันเลื้อยขึ้นนะ เอาเหล็กเอาอะไรมาทำเป็นอะไรนะ เป็นรางเป็นอะไรล่ะ ให้มันขึ้น
เราไปถ่ายคลิปกันต่อ
เออ ต่อแล้วนี่เพิ่งจะได้ 5 นาทีเองเด้ เพิ่นก็อ้อมรั้วนี่ อ้อมรั้วแล้ว โอ้ ใกล้จะสุดแล้วตัวนี้ ยังอีกรอบเดียว ขี้เหล็กป้าไทยบ้าน แตกยอดแล้ว
ขี้เหล็กหยอดหยอด เอาละ ลุยลุย
แบกเสาไปใส่อีกบาดนี้ โอ้ย
เริ่มงาน
ไปวัดมาก็มาเริ่มทำงานใหม่
เมื่อกี้ฝั่งโน้น
มันย่างอ้อมหาหยังบุบักอันอาหาร ไปดูเขาใกล้ๆ เฮา โอ้ เอาเสามาค้ำ บ่ให้มันล้ม
ผิดทางบ่หั่นน่ะ เอาผู้ไว้ข้างเทิงแหม เอาผู้ไว้
โอ้ย ก็ยังบ่ได้หม่องมันอยู่
ผู้ไว้ข้างล่างหั่นน่ะ
เฮ็ดอยู่สองคนก็เถียงกันบาดนี้ เอ้า
โอ้ ลูกเมียอันนี้
<laughs> เฮ็ดอยู่สองคนก็เถียงกันบาดนี้ เอา
เดี๋ยวจะคนเราเถียงแล้วก็
เสาต้นนี่มันนั่นอยู่บ่มืด
จมมักให้
หัวมันคือจังล้มมาทางพี้
โอ้ย
บ่ทันได้ฟังบ่
สองแล้ว บ่เบิ่งคลิปเขาเป็นจังซั่นล่ะ
บ่
บอกให้เบิ่งคลิป เบิ่งคลิป
บ่
ไปว่าแล้วตัว
บ่เตรียมของมาได้บัดเท่านี้หั่นน่ะ
ปกติก็มาแต่หำอีหลีเนาะ
โอ้
ว่าแล้ว
ของอยู่ไส
เอา ค่อยบอกเมื่อกี้ผู้ใดอยู่ข้างในก็ไปเอาตัว
อ่า
ไปอยู่ข้างนอก
ของอี โอ้ มีของเนาะ
ไปเอามา
เฮ็ดเวียกบ่ได้ละบาดนี้
ตู้
โอ้ คือเก่งแท้บาดนี้
เป็นแถวเป็นแนวดีเนาะพุ่นน่ะ
อันนี้หั่นล่ะ หัวทิ่มหัวตำอยู่ก็มี
ฮะ บ่ เป็นแถวเป็นแนวดี
น้อยก็ขุดเป็นแถวก็เป็นแถวตัว
อ้อมหัว โอ้
ย่องเจ้าของ
มือดีจังวะ
ย่องเจ้าของบ่บาดนี้ โอ้ย ผู้ใดเฮ็ดเนาะ ผู้ใดเฮ็ดคือฝีมือแท้
ผู้แบกเสา
บ่ โอ้โห
ถ้าบ่ได้ผู้แบกเสาเดี๋ยวบ่ได้เด้เสา
โอ้ย เสาไหนสิเอ้ย จะตั้งบ่ตรง
ไหน อะไร พูด
เสาที่สามนั่น
เจาะฮูบ่ตรงกันอะ
มันก็เลยหัวมันทิ่มติ
เจ้าเอามาค้อนเดียวนี่นะ
อ่ะ มันมีท่อนเดียว
แนวหนีบมันอยู่ไสอะ
ก็ถือไปสอง
เออ